ซึ่งสูตรแป้งสาโทนะครับ ถ้าเราหุงข้าวเหนียว สิบ กิโลนะครับ เราจะผ่าน้ำ สิบ ลิตรนะครับ หลังจากที่เป็นสาโทนะครับ เป็นน้ำน้ำสาโทแล้วนะครับ เราจะนำมาบีบใส่ขวดนะครับ หรือว่าใส่กระติกแยกน้ำนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ แปด ลิตรนะครับ ในการผ่าน้ำครั้งแรกครับ สูตรยีสต์ตัวนี้นะครับ ข้าวเหนียว สิบ กิโลนะครับ เราจะเติมน้ำครั้งแรกเลยนะครับ สอง ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมเชื้อยีสต์นะครับหลังจากนี้ เจ็ด วันนะครับ หลังจากนี้ เจ็ด วัน เราก็จะทำการผ่าน้ำ สิบห้า ลิตรนะครับ ซึ่ง
เพื่อนลองทำดูครับ กินแล้วจะติดใจครับ อื้อหือ
นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาทำการทดสอบนะครับ การทำสาโทนะครับ สูตรข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วปล่อยให้เย็นนะครับ แล้วก็นำมาล้างผ่านน้ำนะครับ เพื่อให้ตัวข้าวเหนียว นั้นไม่เหนียวนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ต่อไปก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราหุงข้าวเหนียวเสร็จนะครับ แค่ปล่อยให้เย็นครับ แต่ว่าเราไม่ล้างผ่านน้ำนะครับ เราจะนำมาคลุกหัวเชื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้งสองถังนี้นะครับ รสชาติจะต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งตามสูตรนะครับ จะต้องมีการล้างผ่านน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ล้างนะทำให้สาโทของเราเกิดอาการเปรี้ยวนะครับ แต่เราทำทั้งสองแบบเพื่อจะนำมาเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆนะครับว่ามันจะมีรสชาติต่างกันอย่างไรนะครับ สูตรการทำสาโทในวันนี้ของเรานะครับ ก็จะทำให้เหมือนสาโทที่ผลิตจากลูกแป้งนะครับ แต่เราจะใช้วิธีตามต่อไปนี้ครับผม เริ่มจากถังแรกนะครับ เริ่มจากการหุงข้าวเหนียวนะครับ หุงให้สุกนะครับ แล้วก็นำข้าวเหนียวมาปล่อยให้เย็นนะครับ แล้วเราก็ไม่มีการล้างผ่านน้ำนะครับสำหรับถังนี้ แล้วเราก็จะนำน้ำนะครับ มาเทนะครับ ปริมาณ หนึ่งลิตรนะครับ และตัวข้าวเหนียวนี่ครับจะเป็นข้าวเหนียวเศษนะครับ ซึ่งกิโลหนึ่ง ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ซึ่งจะถูกมากนะครับ เป็นข้าวเหนียวเศษหักเศษแตกนะครับ ลักษณะเหมือนปลายข้าวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำยีสต์นะครับ มาใส่นะครับ ซึ่ง มันจะไม่เหมือนลูกแป้งสาโทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเชื้อยีสต์นะครับ ซึ่งเราจะนำมาโรยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อข้าว ห้า กิโลนะครับ ซึ่งสูตรแป้งสาโทนะครับ ถ้าเราหุงข้าวเหนียว สิบ กิโลนะครับ เราจะผ่าน้ำ สิบ ลิตรนะครับ หลังจากที่เป็นสาโทนะครับ เป็นน้ำน้ำสาโทแล้วนะครับ เราจะนำมาบีบใส่ขวดนะครับ หรือว่าใส่กระติกแยกน้ำนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ แปด ลิตรนะครับ ในการผ่าน้ำครั้งแรกครับ ส่วนของสูตร ยีสต์ตัวนี้นะครับ ข้าวเหนียว สิบ กิโลนะครับ เราจะเติมน้ำครั้งแรกเลยนะครับ สอง ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมเชื้อยีสต์นะครับหลังจากนี้ เจ็ด วันนะครับ หลังจากนี้ เจ็ด วัน เราก็จะทำการผ่าน้ำ สิบห้า ลิตรนะครับ นี่เราก็จะทำการผสมนะครับ คนๆนะครับ ซึ่งถังนี้นะครับ เราไม่ได้ทำการล้างยางข้าวเหนียวแต่อย่างใดนะครับ หลังจากคลุกเคล้าเสร็จนะครับ เราก็ทำการอัดอัดอัดกดกดให้แน่นนะครับ เหมือนการทำสาโทจากแป้งข้าวหมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝากระติกนะครับผม นะครับหนังถังที่หนึ่งนะครับ ผ่านไปครับผม ต่อไปก็เป็นถังที่สองนะครับ เอาละครับ มาอีกถังหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราหุงข้าวเหนียวเสร็จถังนี้นะครับ หลังจากที่ข้าวเหนียวเย็นแล้วนะครับ เราก็นำมาล้างผ่านน้ำครับ เพื่อให้ยางของข้าวเหนียวนะครับออก ซึ่ง ตามสูตรนะครับ เขาบอกว่านะครับ การล้างยางออกนะครับ จะทำให้สาโทของเรานะครับ ไม่เปรี้ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่น้ำนะครับ หนึ่งลิตร แล้วก็โรยยีสต์นะครับ แล้วก็ทำการคนครับผม นะครับ หลังจากนั้นก็กดให้แน่นนะครับ แล้วก็ปิดฝาถังนะครับ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการหมักข้าวเหนียวไว้สามวันนะครับ แล้วก็จะผ่าน้ำนะครับ วันนี้นะครับจะมาเสนอวิธีการผ่าน้ำนะครับ ผมมาดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเปิดฝากระติกนะครับ แล้วก็จะนำใบตองนะครับ มาวางนะครับ นะครับ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำเข้าไปนะครับ ไม่ให้ข้าวแตกนะครับ ซึ่งอัตราส่วนก็คือนะครับ สิบห้าลิตรนะครับ ในข้าวเหนียว สิบกิโลนะ เอานะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ข้าวกระจุยนะครับ เพราะว่าเป็นปลายข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งเราจะหมักไว้ต่ออีกเจ็ดวันนะครับ เราก็จะนำมาทานนะฮะ เรียบร้อยครับผม นะครับ เจ็ดจุดห้า ลิตรนะครับ ข้าวเหนียวก็จะเป็นปลายข้าวครับ ก็จะมุ่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูครับว่ามันจะรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ สองถังซ้ายนะครับ คือข้าวเหนียว สิบกิโลนะครับ ถังทางขวาสุดก็ สิบกิโลเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันว่าการได้จำนวนแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ความอร่อยจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับผม โอ้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาเปิดฝากันนะครับ สำหรับถังนี้นะครับ ถังนี้นะครับจะเป็น สาโทนะครับที่เราผลิตจาก ยีสต์นะครับไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำจากแป้งแป้งหมักนะครับอันนี้ทำจากยีสต์นะครับซึ่งจะใช้ข้าวเหนียวสิบกิโลนะครับเราก็จะผ่าน้ำสิบลิตรนะครับแต่ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะใช้น้ำถึงสิบห้าลิตรนะครับในอัตราส่วนที่ข้าวเหนียวเหมือนกัน นะครับนี่ก็คือน้ำสาโทของเรานะครับซึ่งจะใสกว่าสาโทที่เราทำจากลูกแป้งนะครับอันนี้เป็นสาโทที่ทำจากยีสต์นะครับซึ่งเราลองชิมดูแล้วนะครับ รสชาตินี่โอ้โหจะ ยอมรับเลยนะว่า รสชาติเขาแรงจริงๆนะครับแรงมากเลยนะครับ
แต่ทั้งสองสูตรนี้นะครับก็รสชาติของสาโทนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับผม
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสูตรใหม่เรื่อยๆครับผมนี้ผมกับน้องชับปุยนะครับต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ